โอ้ปลากระพง ทอดกระเทียมนะคะ ว้าว น่ากินมาก
อืม
ลายในปาก คุณค่ะ
กระเทียม
ชอบแบบนี้
โอ้
ชอบกระเทียม
หน่อย
โอ้กระเทียมเยอะดี
ไอ้กลุ่มนี้มีใครทานหัวหรือเปล่าคะ
ไม่มีใครทานมีเล็ก เอ้ยหญิง
อืม จอยไง
นะ
ผู้หญิง หญิงทานหัวเลย
เรามาทานอาหารที่เอปูเลซีฟู้ดนะคะ นี่ค่ะทางเข้าค่ะ โอ้นี่นะคะปูดองนะคะปูดองปูดอง
42 เนี่ย
นี่นะคะ
ทำไมหลายใบเงี้ย
ปูม้าดองนะ
แบบนี้
อ๋อเหรอ
นี่ปูม้าดองใช่ไหม
ก็สแกนเนาะ
โอ้ ปูดองค่ะ ขอแป๊บนะคะ ปูดอง
Good.
อ๋อ
You feature on
นี่ฮอต
ขอแก้วกี่ใบได้ไหม
อันนี้แกงอะไรคะ
แก้วอ่ะพี่กินทั้งน้ำกินทั้งโค้กอ่ะ
แกงปลาเหรอ
ไม่สั่งอะไรให้ลุงจรอ่ะ
ไข่ปลา
ไข่ปลาเรียวเซียว
ไม่สั่งให้นี่ให้ลุงจรอ่ะ
ไก่ปลาเรวเซล
ไข่จอ
สั่งแล้วสั่งแล้วสั่ง
สั่งปลาเรวเซลนะคะโอ้ว้าว
แล้วห้าอย่างสั่งกัน Take it back
อ๋อ
แกงส้มปลา
ปลาไข่ปลาเรียวเซียว
ไข่ปลาเรวเซล ว้าว
ก็เมื่อกี้นี้ถูกแล้วเนอะ
I like the sauce.
500นะ
อร่อยครับ อืม
โอเค
ผัดกะหล่ำน้ำปลา
เดี๋ยวจะโชว์กระดองให้ดู
โอ้โห
ว่าไข่มันขนาดไหน
ว้าว โอ้
ไม่กล้ากิน
โอ
กินได้
้
ขอบคุณค่ะ
ไม่กิน
โอ้
กินไม่เป็น
คือบอกไม่กล้ากิน
หนีได้ หนีกดกิน
อื
อันนี้ให้พี่ป้อมนะคะพี่ป้อม
ม
สอนไหมคะ
ความมา
ไข่ปลา
เรียวเซียวค่ะแกงส้ม
ใหญ่ไหมคะใหญ่ไหมคะใหญ่ไหมกุ้งย่างกุ้งย่าง
Wow. เอ๊ะ
Yes you can กุ้งย่าง
Wow.
ปูดองนะคะปูดอง
เนื้อปลาก็ไม่ค่อยชอบ
นี่ค่ะปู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 เนื้อปูล้วนๆ
เนื้อปูล้วนๆเลย
โอ้ยแต่ช่วยนะมันนั่นนะ ไอปู
เนื้อปูค่ะ ปูล้วนๆ
พี่อู๊ดอันเนี้ยคือถูกนะคะ ถ้าไปซื้อที่บางแสนสอง เล็กกว่านี้อีกครึ่งหนึ่ง1,000 กว่า ถ้าเป็นตรงนิ้วก้อยนะ
ห้ามไปเหรอต้องเล็มๆไหมปู นะ
โอ้ ปูเป็นก้อนเป็นก้อน
เดี๋ยวจะ ขอชิมมันนั้น
นะคะ โอ้โห เนื้อปู ปูดองนะคะ นี่มีไข่ด้วย ไข่ ไข่ไข่
คือตอนอยู่มหิดลนะคะ มีเพื่อนกันเขาก็ทำเลี้ยงน้ำก็สวยเลย สดแบบมีอากาศ
ชะครามก็มีนะคะ ปลากระพงกระเทียม เนี่ยยำไข่ปลาริวกิวก็มีนะ
ถ้ามันมีผักก็ต้องมีปลา
ยำชะครามทะเล ยำชะครามทะเลก็มี ไปชะคราม
อยากให้ทานอันนี้กันให้หมดนะคะแมงวันมา
เออคนละคนละ
นี่เอปูเลซีฟู้ด
เอาเหรอ
นี่ไงพี่เล็กเดี๋ยวจะส่งให้
กะหล่ำน้ำปลานะคะ
รายละเอียดสั้นๆสองสไลด์
กุ้งทะเลย่าง
พี่เอาเท่านี้ใช่ไหม
ใช่
มีแกงส้มไข่ปลาหน่อไม้นะ แล้วก็ยำปูไข่ดองกุ้งทะเลย่างครึ่งโลกระพงทอดกระเทียมกะหล่ำน้ำปลานะคะ เอาข้าวโถนึง เท่านี้นะคะ
That's a good system. Show the customer, straight back, show the customer. Good idea.
เยอะมาก ปูทะเล
มีอันเดียวมีอันเดียวครับจะดู
Superstar, superstar.
เขาเอาไปแล้วไง
โอ้ อาหารเยอะจริงๆ ร้านเอปูเลมีอาหารซีฟู้ดหลากหลายนะคะ รสอร่อยค่ะ อยู่ถนนพระราม2ประมาณกิโลเมตรที่ 69 นะคะ สมุทรสงครามค่ะ ผ่านมาทางนี้แวะมาทานได้นะคะ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ